ฮัลโหลฮัลโหลโอเค สวัสดีครับผมนะฮะ เสียงมันจะดังไปไหม แป๊บนึงนะ ขอเช็คก่อน น่าจะโอเค แป๊บนึงแป๊บนึง เห็นปะ อยู่ ไม่เคยใช้อ่ะ เออ มีเบอร์นิ่งปะ เดี๋ยวเดี๋ยว ลอง หน่อย แป๊บนึง ปึ๊บ ตอนนี้เรา live stream อยู่ ใช่ไหม ใช่ ไม่หรอนี่ไม่ได้วะ มีเสียงไหมอ่ะ แป๊บนึงนะ ขอลองอะไรนิดหน่อย แชร์ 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 น่าจะได้ มา โอเค Burning Blood。 เจอครับผมนะเดี๋ยว สวัสดีครับผมฮะ เราลอง live ผ่าน Twitch ดู นะปกติผมจะ live ผ่าน YouTube นะฮะ ก็เลย ลองมา test ดู ก่อนอื่น เราไปดูนี่แป๊บ รู้สึกว่าผมจะเล่นผ่านหมดละ นะ มีด่านนี้ที่ ยังไม่เคลียร์ใช่ไหม เคลียร์ไปยังวะ ยังน่าจะยัง มาเก็บด่านที่ยังไม่เคลียร์ก่อนแล้วกัน โอเค จะมาลอง test Twitch กันไม่เคยใช้เหมือนกัน เพิ่งมาเคยใช้มา เกมนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับผม นะ ส่วนการเซตค่าจอยเดี๋ยวไว้สอน วันหลังแล้วกัน โอเค เราได้เล่นเป็นอีวานจางอีวานจาง โอ้ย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  โอ้ย โอ้ย ชิบหาย
どういうつながりがあったのか知らねえが。
เฮ้ย อีวานอีวา
やめときな。話しかけても無駄だぜ。かつて暴君クマと呼ばれてた
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยปิวจ้า
あいつなら、もう死んだよ。つい先日だ。
ใจเย็นดิเฮ้ย โอ้ยเชี่ย
政府の科学者
มันโดดไม่ได้หรอวะ
ドクター・ベガパンクの最後の改造によ
โดดได้เนี่ย
こいつはとうとう完全な人間兵器になっちまった。正確には元バーソロミュー・クマ。
โอ้ชิบหาย ตายเลย โคแท้ เอาใหม่เอาใหม่ ลืมปุ่มฮะ กำลังนึกปุ่มอยู่ น่าจะใช่ โอ้ยโอ้ย รู้สึกจะตั้งเซตปุ่มผิดแป๊บนึง ต้องใช้ของ One Piece สิ โอเค มาละอันนี้บูได้ เมื่อกี้เซตปุ่มผิดไปนิดนึงไปเอาใช้โปรไฟล์ของตัวอื่นเขา
どういうつながりがあったのか知らねえが。
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
やめときな。
เดดวิงครับ
話しかけても無駄だぜ。
อะไรโดฟันก็
かつて暴君クマと呼ばれてたあいつなら、もう死んだよ。
โอ้ย นี่ไง
つい先日だ。政府の科学者
นี่ อะไรเฮ้ยโดฟามิงโก้เหรอ
ドクター・ベガパン最後の改造によ。
โดฟามิงโก้เหรอโอ้ยยานี่ไง
こいつはとうとう完全な人間兵器になっちまった。
เปิดโหมดเลยจ้า
正確には元バーソロミュー・クマ。
เฮ้ยโอ้ย
今はもう人と生まれた記すらねえ。ただ政府の言いなりに戦うだけの
มามามา นี่ไง นี่ นี่
化け物。
อัดไปอัดเข้าไปครับ
パシフィスタ PX0 だ。
โอ้ย
昔のことなら忘れちまいな。
ใช้ท่าไม่ทันว่ะ โดฟามิงโก้โดฟามิงโก้ดิวะ
顔を忘れられたのは
มะแก นี่ไง
生まれて初めての経験
อุ้ยยะ
記憶が消えたかなんだか知らないけど、
เดดวิงโอ้ยโอ้ยอย่าตาย
怖さまで忘れちまったブルなら、その体に
อย่าตายอย่าตาย หวดจากด้านหลังเลย จัดไปครับ เดดวิง โอ้ย โอ้ยจะตายอีกแล้ว โอ้ what อะไรวะ เอาใหม่ สู้ยากเหมือนกันเว้ย หรือเรากาด
おい、
ฮ่าฮ่าฮ่า
おしべる
นี่ไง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 
バターシ
นี่ไง
バターシの顔忘れたぶるの。
โอ้ยโอ้ยกาดกาด
どういうつながりがあったのか知らねえが。
กาดโอ้โหกาดแตกครับ ฟิล เดอะฟามิงโก
やめときな。話しかけても無駄だぜ。
โอ้ยใช้อะไรนี่
かつて暴君クマと呼ばれてたあいつなら、
นี่ไงโดฟามิงโกอ่ะ
もう
โดฟามิงโก
死んだよ。つい先日だ。
เดดวิงเดดวิง
政府の科学者
โอ้ยโดนชุดใหญ่
ドクター・ベガパンクの最後の改造によ
ชุดใหญ่เลยเชี่ย
こいつはとうとう完全な人間兵器になった。
โอ้ยใจเย็นดิเฮ้ย โอ้ยโอ้ย โหดจังวะ จะโหดไปไหนวะ แพ้สองรอบติดต่อแล้วเนี่ย อายเขาไหมเนี่ยอะ
いい加減におしべる。
เอาได้โอ้ย
バターシよ。バターシの顔忘れたべるの。
เดดวิง
どういうつながりがあったのか知らねえが。
โอ้ย นี่ไง รัวเข้าไปรัวรัวรัว
やめときな。
รัว
話しかけても無駄だぜ。
เออ
かつて暴君クマと呼ばれてた
เดดวิงเดดวิง
あいつなら、
เดดวิง
もう
โอ้ย
死んだよ。つい先日だ。政府の科学者ドクター・ベガパンクの最後の改造によって、
หวดเข้าไปหวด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 
こいつはとうとう完全な人間兵器になっちまう。
เดดวิง ต่อต่อต่อ
正確には元バーサロメイ
จะบ่นอะไรนี่ฮะเดอะฟามิงโกโอ้ย
今はもう人と生まれた記憶すらねえ。
กาดกาด สวนกลับสวนกลับโอ้ย
ただ政府の言いなりに戦うだけの化け物。
การ์ด
パシフィスタ PX0 だ。
สวนกลับ โอ้สวนครับ
昔のことなら忘れちまいな。
นี่ไงหมุนครับ
一度会った人間に顔を忘れられ
เดดวิงเรียบร้อยโดฟามิโก้
生まれて初めての経験だよ。
เลี้ยงไปหนึ่งเหลือคุมะ เดดวิงครับ
記憶が消えたかなんだか知らないけど、
โอ้ย อันติไปเลยไหม
バタ足の怖さまで忘れちまったブルなら、
โอ้ยโอ้ย
その
อันติสิวะ เรียบร้อยครับผม มันยัง live stream ได้อยู่หรือเปล่า วู้ฮู้ เรียบร้อยฮะ เราจะได้อะไรไหม ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้ตัวแล้ววะ หรือว่าเราเล่นผ่านไปแล้ววะ เดี๋ยวดู น่าจะผ่านไปหมดแล้วนะ ตึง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  มีอันไหนที่ยังไม่ได้ไปเก็บมั้งวะเนี่ย งงหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเช็ค live stream ก่อน ว่ามันใช้ได้ปะ รู้เพิ่งมาเคยลอง เดี๋ยวลอง free battle ก่อนแล้วกัน ก็ได้
何もかも砂に。
俺に任せろ。
โอเค น่าจะทำหมดแล้ว
俺は
เดี๋ยวเราจะไปลองเกียร์4กันนะ ของที่ได้จาก pre-order นั่นเอง วดกับ โดฟามิงโก้อะไรยังไม่ได้ เจอคาอินุแล้วกัน ด่านมารินฟอร์ดเป็นไง โอเค
もう油断もしねえ。
ชัวร์
全力でぶっ飛ばしてやる。
もはやこ
โอเค นี่ไง ป้องกัน โอ้ดู โอ้ย
こっちの番だ。
ต่อยเข้าไปครับ
ゴムゴムの
แป๊บนะ ตกลงมา live stream ได้ไหมเนี่ย มันส่งภาพไปได้ไหม ขอไปเช็คก่อนนะครับผม แป๊บนึง จังหวะนี้ งงแดกครับ หรือหลุดวะ ก็ไม่หลุดนะ อ๋อไลฟ์อยู่ โอเค โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ มา ต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โหดแท้
時間がねえ。こっちの番だ。
โอ้ นี่ไง เกียร์สี่ครับผม
もうどんな敵にも負けねえ。全部守る。
โอเค โอ้ย กดผิดกดผิด
ための2 年だったんだ。
ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ต่อไปเราจะไปลองเล่นซาโบกันนะครับ ซาโบ ซาโบ
もう負けねえ。
俺はサボ。
โอเค ซาโบเราต้องเจอกับตัวอะไรดี ซาโบ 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 ซาโบ
任せ。
เจอเอสแล้วกัน
俺の力試してみるか。
เป็นชุดได้
俺の力
เอาชุดนี้
試してみるか。 <laughs> 俺を使い。
เดี๋ยวนะ
俺はサボ。
เราเลือกซาโบใช่ไหมปั๊บ
革命軍3。俺の力試してみるか。
งง
俺はサボ。
เดี๋ยวนะ ปั๊บ เดี๋ยวอันนี้เราไม่เอา เราไม่เอา กดสตาร์ท ไม่เอา ไม่เอา เอาแค่ตัวเดียว เจอกับ S เอาล่างนี้แล้วกัน
任せとけって。
โอเค ต้องกดสตาร์ทนั่นเอง ลืม เจอด่านไหนดี ด่านนี้แล้วกัน มา
久しぶりの勝負だな。
もう簡
มาครับพร้อม นี่ไง
やるな。
อุ้ย อ๋อโอเค อุ้ย
まだまだ。これで終わりと思うな。
โอ้ยจะโดนไหมเนี่ย
やるな。
まだまだい
จะไป อุ้ย ชิบหาย
引かねえな。これで終わりと思うな。
เอ้ยไม่โดนหรอกพวก เรียบร้อยครับ ลงไปนอนซะ
グレイターミナル育ちだからな。暴れすぎちまう癖があるのさ。
โอเคต่อไปเราจะ ลองเล่นลูฟี่ดูนะครับ ลูฟี่ ลูฟี่ เป็นมังกี้ดีลูฟี่แล้วก็เจอกับ
任せ。
ซาโบหน่อยเป็นไง
俺はサボ。
เราจะเจอกันที่ แบบมันยังน้อยอยู่นะ เจอที่ไหนดีโคลอสเซียมแล้วกัน โอเค เดโรซ่า มาแล้ว
サボにもエースにもなかなか勝てなかったけど、俺だって強くなっ。
弟の稽古をつけてやるのは兄の務めだ。
อุ้ย ต่อยโอ้ย ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป เกียร์สอง
何？
โอ้ย โน่แคปตัน เลดเดอร์ฮอก เรียบร้อยจ้าทะลุโลกไปเลย โหดไหม
支配なんかしねえよ。
นี่แหละมังกี้ดีลูฟี่
この海で一番自由なやつが海賊王だ。
ใครไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา เป็นตัวเป็นตัว ต่อไปก็ ลองเจอซันจิไหม ซันจิกับ ไอหัว
燃えてきた。
ไอโซโลนี่แหละ เจอกันที่เดิม ดูนะครับนักดาบกับพ่อครัวหวดกัน โอเค
よーし、下ろしてやる。
上等だこら。真っ二
เอ้ยมา ไอหัวมอส โอ้ยโอ้ยโอ้ย
舐められたもんだ。
โอ้ยมันใช้ท่านี่ไง
エクストラシエクストラシ
ไปเข้าไปครับ
かすり傷だ。
นี่ เอาไปอีก เรามีท่าใช้อยู่
調子に乗りやがって。
โอ้มันคงโดนนะ นี่ไง
死んだら俺はそれまでの男。
โหใช้เล่นฮะ โอ้ยโดน ใจเย็น
かすり傷だ。
โอ้ โอ้โดนสวนกลับตายเลย What อะไรวะ
お前じゃ退屈
งงเลยกู
なりゃしねえ。
โอเคแพ้ โซโล นะโซโลก็ยังเก่งอยู่
かっこいい
โหดมาก เราจะมาเล่น
行くよ。
คิซารุดีไหม
いいよ。
พลเอกพิกะพิกะ
少し。
เจอกับอะไรดีวะ เจอกับมันโก้แล้วกัน โอเคด่านนี้คือมารีฟอร์ด มา มีสไปแอคแท็กอ๋อ โอเค
こんな鳥は見たことがないね。
มา
いきなりキングは。
มาครับผมลุย คิซารุ นี่ไงนี่ไง
行くよ。
โย่ เรียบร้อย
天のもやくも
諦めねえよい。
八咫の鏡。
เข้ามาทำไม
やるよい。
โอ้ พลเอกแม่งโหดทุกตัวเลยวะเนี่ย
度胸だけじゃわしには勝てないよ。
โคตรโหดอะ โหดมากครับ เดี๋ยวลองพลเอกทุกตัวเลยละกัน นะ โคตรโหดเลย
行くよ。
ต่อไปเป็นอาโค
あららら。
งิ เจอกับอะไรดีอะ
任せ。
เจอกับ โจสแล้วกันนะ เอาเป็นมาริฟอร์ดด้านนี้หน่อย โอเค มีบางท่าที่สามารถกดค้าง อ๋อเพื่อให้มันตีได้
親父の邪
เราไม่ต้องดูครับเสียเวลา มาดูพลังของพลเอกนะ โอเค โอ้นี่ไงชาร์จได้ ตับตับ โอ้ยโหดสัตว์ โอ้ โหดมาก โอ้โหนี่เอาพลังของพลเอก โคตรโหดเลย โหดเกินไปปะวะ โหดสัสอ่ะ
あららら。
ต่อไปก็ลองพลเอก
絶対に逃がさん。
อาคาอินุนะ อาคาอินุเราก็ต้องเจอกัน หนวดขาวนั่นเองถึงจะสูสี เป็นมารีฟอร์ดด้านนี้เลย โอเค
誕生ケーキ派手な。
เราจะไม่ดูเราจะไม่รอช้าเราจะเข้าไป หวดพ่อกัน เอ้ย
そんな
โอ้ยโอ้ย ไม่ได้แดกหรอกครับ เอาไปแดกครับหมัดลาวา
いや、取りたくねえな。
โอ้ย
あ、女だ。
ต่อยเข้าไปครับ โหดสัตว์
わしは火を焼き
โหดเฮีย ยอมเลยว่ะ จริงๆ โอเค งั้นแค่นี้ก่อนครับ ไม่ผมแค่มาลอง live stream ของ Twitch ดูนะ เออ โอเค มันก็ใช้ได้นะ ว่าจะ สิงอยู่ที่นี่ยาวๆเลยหรือเปล่า โอเค ไว้ถ้าผมจะมา live stream ใหม่ก็ เจอกันนะ โอเคครับ บ๊ายบาย